ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่กาดโฮ้งต้าแม่ระมาดค่ะที่จังหวัดตากบ้านเราเองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพุธแล้วก็มีบรรยากาศแบบว่าฝนแบบอาจจะตกได้นะคะ แต่เพื่อของกินเราทำได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในตลาดกันเลยค่ะ ไปเลย
และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในตลาดนะคะ ก็คือจะคลึกครื้นมากเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าแม่ระมาดเนี่ยเป็นชนบทนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีตลาดนัดนะคะ จะมีก็คือเฉพาะวันพุธค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นผักสวนครัวนะคะ ที่ชาวชุมชนเป็นคนปลูกและนำมาจำหน่ายเองค่ะ ด้านขวามือนะคะก็จะมีพวกกับข้าวพื้นเมืองนะคะ แล้วก็มีผลไม้ต่างๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะมีร้านค้าที่แบบว่าเป็นของคนในหมู่บ้านซะส่วนใหญ่นะคะ ที่นี่นะคะก็จะเน้นพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นชาวชุมชนซะส่วนใหญ่ค่ะ เป็นการเพิ่มยอดขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนนะคะ และตลาดนี้นะคะก็จะมีทุกๆวันพุธนะคะ เวลาประมาณบ่าย3โมงเย็นถึง2ทุ่มค่ะ แต่ว่าของเนี่ยก็จะเริ่มหมดตั้งแต่1ทุ่มแล้วค่ะ